ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาตกปลา
เออเนี่ยช่วงเช้าอ่ะ
อ๋อนี่ครับ ปากอ่าวอ่าวไทยครับวันนี้มาเจอ
เอ๊ะรถบางมาน่าจะใช่บางแหละ
<laughs> โรตีบัง
เอาใส่ไข่
<laughs> วันนี้มากินโรตีบังครับตอนนี้ อาบังอาบังอาบังไม่รู้ว่าหลุดมาได้ไงครับอาบัง
บางไข่พี่ประจำ
นี่ครับนี่อาบังอาบังจะมา
ใช่ป่ะ บางมาทุกวันใช่ไหม
อาบังจะมา
ไม่มา
ขายโรตีให้นี่นะครับนี่นี่นี่มาแล้วนี่ <laughs> มาตกปลานะครับวันนี้
วิ่งเส้นเนี้ยนะ เช้าเย็นอ่ะ
มาตกปลาแต่ได้กินโรตีครับวันนี้มา
เก้าสิบ
อ่ะรอดูรอดูรอลุ้นครับว่า โรตีบังจะอร่อยขนาดไหน
อร่อย
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่บังกำลังติดไฟอยู่ ไม่ได้ติดมานานแล้วไฟ มา
พี่แม่งชอบขัดใจ
นี่บังสุดหล่อบังสุดหล่อโอ้ยหน้ามืดหน้าหน้าดำ <laughs> ย้อนแสง <laughs> บังก็ดำอยู่แล้วเลยมองไม่เห็นหน้าบัง
น้ำไหมวะ
อ่ารอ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 
บังเอาน้ำไหม น้ำไหม
น้ำแน่นมาก
น้ำเย็น ไม่ใช่เหล้านะ <laughs> บังไม่กินเหล้าไม่ใช่เหรอ
อืม อืมบังไอตัวกินเลย มารอลุ้นครับรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น กินกินโรตีโรตีโรตี ยังไม่ร้อนหรอบัง ร้อนยัง
ลมแรงนี่ไงลมข้าว
อ๋อลมมันแรงมา รอลุ้นรอลุ้นครับว่า นี่โรตีบังมาแล้ว มา ชมบรรยากาศครับรอรอลุ้นรอรอลุ้นรอลุ้นกิน รอลุ้นกินโรตีบังนะครับ อ่าบังก็มาขายยันนี่เลยนะครับ มาบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศรอบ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 อ่าวไทย ถึงอ่าวไทย ครับเหมือนเดิมครับนี่
หายไปรัฐบาล
มา ใกล้จะได้กินแล้วครับเฮ้ยมาครับ
ไม่ใช่เหล้าหรอกน้ำเป๊ปซี่
เออสุดยอดเลยครับบังเฮ้ยตอนนี้ ตอนนี้บังกำลังเอาแป้งมานะครับ เฮ้ย
ไปเช็คเลย
มาแล้วครับอืมน้ำน้ำปลาน้ำหวาน
แฟนเชลซีอ่ะเนี่ย
อ๋อตอนนี้อ๋อตอนนี้บะบังกำลังตีแป้งอยู่นะครับเฮ้ยบังตีแล้วครับเฮ้ยตีแล้วครับโอ้บังตีแล้วครับโอ้สุดยอดมากเลยครับบังเฮ้ยโอ้ตีแล้วนี่เหรอโอ้สุดยอดมากครับบังเฮ้ย
ได้แล้ว
นี่บังทำสุดยอดมากครับเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงแป้งเลี้ยงแป้งเฮ้ย นี่สุดยอดครับ โอ้โห อ่าตอนนี้รอรอรอน้ำมันเดือดครับโอ้โห ตอนนี้บัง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 เอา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 แป้งลงกระทะแล้วครับโอ้โหสุดยอดมากครับบัง นี่โอ้โหตอกไข่ลงไปแล้วสุดยอดครับสุดยอดครับบัง โอ้โห
ไม่ออก
สุดยอดมากครับบัง
พันอ่ะ
อืมละเลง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 ไข่เข้าไป โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับอืมนานๆทำนานทีครับจะได้มีโมเมนต์นี้ครับโอ้โหสุดยอดมากครับบัง
ร้านต้องมามุมกว้าง วันนั้นเขาว่าเขาเต็ม
อืมสุดยอดสุดยอดครับบังเออบังเขาไม่ร้อนครับโอ้ตอนนี้มองไม่เห็นหน้าบังเลยครับเพราะบังก็อ่ามืดอยู่แล้วดำอยู่แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอีกย้อนแสงอีกโอ้มองไม่เห็นหน้าบังแล้วโอ้โหตอนนี้บังกำลังละเลงอยู่ครับ ทอดครับทอด โอ้โหสุดยอดมากครับบัง ละเลงละเลงละเลงก้อนที่สองครับโอ้โหสุดยอดมากครับบัง
เราตังค์ไปยัดเลยในรถอีก ใช่ ขาพี่ก็ใส่ความสุขเลย
สุดยอดมากครับบังสุดยอดมาก
กินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้ว
มันเป็น มันเป็นมันเป็นโรตี ริมริมชายหาดทะเลที่
อร่อยเมื่อก่อนผมกินของบ้างอะ
เออนี่ไงบางใส่เนยแล้วครับบางใส่เนย
แต่ว่านานแล้ว
เฮ้ยใส่เนยเข้าไปแล้วบางใส่เนยเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ เออตอนนี้ก็ปั้น
น้อยอะช่วงเนี้ย
ปั้น ปั้นนะครับบาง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 ตีแป้งครับบางตีแป้งอันนี้ก็ทอดอยู่ครับ นี่ครับตีแป้งตีแป้งนะครับเออ สุดยอดครับสุดยอดครับอันนี้ก็อ่าอันนี้ก็ใส่เนยใส่เนยแล้วครับนี่พริกพริกพริกใกล้จะได้กินแล้วครับอันนี้กรอบ
แกทำคลิปแกทำคลิปลง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ลง ยูทูบ
สุดยอดสุดยอดมากครับบัง
บางก็เขิน
สุดยอดครับ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดครับบัง เออจะได้กินแล้วครับนี่รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ อืมสุดยอดครับสุดยอดครับ ครับผมมามา มารอลุ้นกันนะครับ มาจะได้กินแล้ว ครับผม เอฟ ซี ครับมาต่อเนื่องกันเลยนะครับตอนนี้ ทีนี้บังก็กำลังจะ พลิก <laughs> บังพลิกบังพลิก <laughs> นี่ครับโรตี บรรยากาศนี่ครับ จะย้อนแสงหน่อยนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้น่ากินมากครับกรอบกรอบครับโอ้โหบังทำให้ บังทอดกรอบมากโอ้โหสุดยอดมากครับบังเฮ้ยแผ่นที่สองลงแล้วนี่ครับเฮ้ยลงไปแล้วครับ คลี่คลี่เข้ามาติด สุดยอดมากครับบัง มาแล้วมาแล้ว ต่อไข่ลงไปเอ้ยสุดยอดครับ อืมบรรยากาศกลาง กลางอ่าวครับ <laughs> ใครไม่เคยมามากินได้นะครับ <laughs> บางเขาจะมาทุกวัน <laughs> บรรยากาศ นี่ครับโอ้โห บรรยากาศปากอ่าวมีเจ้าเดียวนะครับ มีเจ้าเดียวมีเจ้าเดียวมีบางเจ้าเดียวนะครับเนี่ยอยากจะกินโรตีอร่อยอร่อยปากอ่าวไทย มานี่บางกำลังทำอยู่
เอ็มส่งนะ
นี่ครับนี่โอ้โหอันแรกก็จะสำเร็จแล้วครับตอนนี้บังเฮ้ยใส่นมเข้าไปเฮ้ยบังบังใส่นม ใส่นมเข้าไปบางใส่นมเข้าไปเฮ้ยตอนนี้ สุดยอดใส่นมเข้าไป ไม่ตอนนี้ผมสงสารบางครับบางแกแดดร้อนครับ ใส่นมเข้าไปเออใส่น้ำตาลด้วยอ๋อม้วนม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปปึ๊บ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 พับพับพับ
การเนี่ยการนา การ
เรียบร้อยนี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยไปหนึ่งอันแล้วครับ <laughs> อันที่สองกำลังทอดนี่ครับที่สามกำลังทุบโอ้โห
เอ็นแว่น
แป้งครับแป้งแป้งโอ้โหสุดยอดมากครับบางเฮ้ยสุดยอดครับ
ลาย เดี๋ยวเลนก็ลายหมดเนี่ย
บางบางเยี่ยมมากครับสุดยอดครับสุดยอดโอ้โหบางตีแป้ง
นี่มันจะลาย
บางแกอดทนมากครับ แกทนแดดทนร้อนทนฝนมากครับบางสุดยอดครับเฮ้ยนี่ครับ ทอดเข้าไปทอดเข้าไปอันที่สองอันที่สามอันที่สามอันที่สามแป้งตีตีนวดเข้าไปนวดเข้าไปเฮ้ย นี่กรอบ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 ครับเฮ้ยกรอบพริกปั๊บปั๊บนี่ อ่ะ รอลุ้นครับรอลุ้น สุดยอดสุดยอด นี่โอ้โหบางสุดยอดมากครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ต่อไปครับ ลงกระทะร้อนๆลงบางลงแล้วลงกระทะแล้วเฮ้ย นี่สุดยอดครับสุดยอดนี่บางตอกไข่แล้วครับนี่สุดยอดครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดบางบางนั่งตากแดดนะครับโอ้โหสุดยอดครับ มา อยากจะกินชมบรรยากาศสวยๆ นี่ครับบรรยากาศแบบ กลางแดดกลาง ทะเลเลยครับ <laughs> กลางอ่าว <laughs> บางหัวเราะครับ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับโอ้โหบางใส่กระดาษแล้วโอ้โหบาง
บางอีกหน่อยลูกค้ามาเต็มอ่ะ
อืมอันนี้กำลังทอดอยู่ นี่ครับ
ไม่เขาปล่อยคลิปไปอ่ะ
นี่อันนี้กำลังทอดอยู่นะครับ
ใช่
มาได้ครับโอ้โหบางโรยบางโรยบางโรยโอ้โหใส่นมไปใส่นมเข้าไปเฮ้ย
ทำคลิปลงยูทูบไง
อืมบางต้องเข้ามาเรื่อยๆนะ
บางอีกเขาตอบว่า
มันอันนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปโอ้โหโรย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  นี่ครับอันนี้กำลังทอดอยู่นี่ม้วนม้วนเข้าไปม้วนม้วนเข้าไป สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดนี่ครับอืม ครับนี่อันนี้ก็พลิกแล้วพลิกแล้วสุดยอดมาครับบาง เอ้ย อ่า อ่าวางไว้ครับวางไว้เลยอ่านี่ครับต่อไปครับต่อไปโอ้โหบางสุดยอดมากครับ <laughs> กำลังจะตีแป้งอันนี้กำลังทอดครับโอ้โหบรรยากาศครับล้วนๆนี่ครับ บรรยากาศบรรยากาศนี่ครับ
ไม่ลงมาหรอก
โอ้บรรยากาศสุดยอดครับสุดยอดครับ สุดยอดครับบรรยากาศ
มีเวลาเซลจะร้องไห้เลยมีเวลา
โรตี โรตีปากอ่าวครับโรตีปากอ่าว นะครับ เอฟ ซี คนไหนยังไม่เคยชิมอของบังก็มาชิมได้นะครับโรตีปากอ่าว
เนี่ย นะพี่
สุดยอดครับสุดยอดครับอืมบางแกสุดยอดมากครับโอ้โห โรตีปากอ่าวครับโรตีปากอ่าว สุดยอดครับสุดยอดครับ มาดูครับ โรตีปากอ่าว สุดยอดครับสุดยอดครับมาชิมได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับผม เอฟ ซี ครับมาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ครับโรตีปากอ่าว ครับโรตีปากอ่าวครับโรตีปากอ่าวนี่ครับมาโอ้ยบางโรยน้ำตาลใส่นม ม้วนครับม้วนม้วนม้วนครับม้วนนี่
ถ้าใครสวยกว่ามัน
ครับอันนี้ก็กำลังทอดอยู่นะครับนี่ครับ เสร็จสิ้นไปสามอันแล้วนะครับ อ่ะอ่าบางใส่เนยครับโอ้ยหอมสุดยอดครับ สุดยอดมากครับบาง ใส่เนยเข้าไป ใส่เนยเข้าไปแล้วครับ บางสุดยอดมากครับ พริกครับพริกอืมสุดยอดมากครับบาง บรรยากาศบรรยากาศ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับ
จะเป็นไปได้
โรตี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 
ใจคน
โรตีปากอ่าวครับโรตีปากอ่าว
ไม่คนเกิดจากเขาเขาทำให้คนอยู่ไม่ได้ไง
ครับโรตีปากอ่าวครับโรตีปากอ่าวครับนี่ครับมา ใส่เข้าไป ใส่ครับโอ้โหใส่นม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 มาใส่นมแล้วนะครับ มาน้ำตาลลงไปน้ำตาลลงไปน้ำตาลลงไปครับสุดยอดมากครับบัง สุดยอดมากครับบังโอ้ม้วนม้วนม้วน ม้วนครับเสร็จสิ้นอันพิธีครับ เฮ้ยสุดยอดมากเลยทีนี้ เสร็จสิ้นพิธีแล้วครับ บางร้อนมากครับตอนนี้ บางบอกว่ากูไม่ร้อน <laughs> กูไม่ร้อนกูไม่ร้อนกูแดดนี้กูทนได้ <laughs> บางหัวเราะ <laughs> บางหัวเราะแดดแค่นี้กูทนได้บางบอกครับนี่ครับ ครับ เอฟ ซี ครับนี่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับมา
บางได้ยังครับ
นี่ครับ เรียบร้อยนี่
บาทครับ
เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยครับ
แกร้อน
นี่ นี่ครับเสร็จสิ้นพิธี เสร็จสิ้นพิธีครับเนี่ย เสร็จสิ้นพิธี ได้แล้วครับโรตีบังอร่อยอร่อย โรตีบังอร่อยอร่อย โรตีบังอร่อยอร่อยครับเนี่ยบังก็เสร็จสิ้นพิธีแล้วครับ
ไปไหนต่อดี กลับไปเสาร์อาทิตย์
ครับ
เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวมามาอุดหนุนใหม่
ครับนี่ บังบังบอกอ่าโอเคโอเค นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับโรตีปากอ่าวใครสนใจมาได้นะครับ
อาจจะเจอของเงี้ย
ครับ
ว่าอาจจะอาจจะคนไม่ทันแต่ชอบ
โอเคโอเคโอเคมาอุดหนุนบางได้นะครับ ปากอ่าวปากอ่าวปากอ่าวครับขอบคุณมากครับบาง
เขาเลยเอาเจ๋งเอาอะไรไม่
ครับผมบาย บางก็ไปละไป อ่าบางไปแล้วนะครับไปอุดหนุนบางได้นะครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับบางไปแล้วมาอุดหนุนบางได้นะครับนี่ครับ ครับผมโรตีบางปากอ่าวนะครับไปแล้วบางไปแล้ว
ฝันน้ำแก้วมั้ง